สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์รุ่งเรือง <laughs> ศิริ วันนี้มาทำเกษตรกรรม เดี๋ยวจะตัดหญ้า เราจะตัดหญ้าเนี่ยดูพื้นที่ทุกคน วันนี้วันวันเสาร์นะ เราจะตัดหญ้ากันเนี่ยตัดมาได้สักพักแล้วฮะวันเสาร์วันนี้แดดทั้งวันเลยก็ตัดตอนเช้า แต่เช้าเลย นะครับแล้วก็นอน นะครับแล้วก็ตอนนี้ประมาณเกือบห้าโมงเย็นแล้วยังแดดอยู่เลย นะครับ พอดีผมไปอบรมโคกหนองนามาสิบห้าวันวันนี้มาใช้ชีวิตจริง เนี่ยทำอันนี้ไว้ด้วยใส่ดาง ใส่ตะข่ายดักปลาไว้ด้วยครับทุกคน
นี่ตามแล้วนี่
เนี่ย ตะข่ายดักปลา ตรงนู้นน่ะว่าจะเอาเต็มกะละมังนั่น
นี่
ปลา
ไปเก็บให้เต็มกะละมังนะจ๊ะ
ปลาน่าจะเต็มกะละมังนี่ไงเนี่ย
อ่า
นี่คนนี้เดี๋ยวจะลงเก็บปลา
ผู้ช่วย
ใช่
เดี๋ยววันนี้ก็จะไปตัดหญ้า
ถ้า ถ้าไม่ได้เต็มกะละมังไม่ต้องขึ้นมานะ
อ้าว
ไปไปไปดูก่อนไปดูก่อนก็ได้ไป
ถึงตายนะ
ให้พี่ทิวลงเลย ให้พี่ทิวลงเลย นี่มันมีไอ้ตะข่ายดักตะข่ายไว้ มีปลาไหม อ่าลงไปเลยแล้วก็ยกนะยกขึ้นนะ
เจ๊
ถอดรองเท้าด้วย
ถอดรองเท้าสิไม่งั้นจะเดินยังไงล่ะ อ้าว
เอ้า อย่าให้มันมีน้ำข้างในดิ
เอาอย่าอย่าให้มันมีน้ำอย่าให้มันมีน้ำมันนั่นน่ะ
เทน้ำออกครับ
อ่าไปยก
ลอยไปเลย ลอยกะละมังไป
ยกยกขึ้นค่อยๆยก อ่าไปไล่ไปเรื่อย
มีไหมเนี่ย
ๆยกขึ้นสูงจนสุด
ไม่มีอ่ะ
อ่าค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆ ดูซิจะได้ปลาไหม
ไม่น่ามีนะเนี่ย
<laughs> ดูก่อนยกค่อยๆยกเอาเอา เอายังไม่มี ไปไป ถ้ามีปูก็เอาปู เอายังยังยังไม่มี <laughs> โอ้ยหมานไหมเนี่ยชุดเหลืองเนี่ย อ่ะเดินมาเดินมาเร็ว ดูสิจะหมานไหม ว้ายนู่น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 
เฮ้ยปลาปลา
ดูดูดู ปลาอะไร
ปลาช่อนปลาช่อน
ไหนโชว์ก่อนโชว์ก่อน
อือหือ
เอาเอา
ตัวแข็งทื่อเลย
มันสงสัยมันติดนานแล้วมั้ง
แม่บอกแล้วมันฮุบแบบนี้
กดได้ไหมน่ะดึงเลย
นี่ไงมันอยู่ในนี้
เดี๋ยวค่อยมาปลดก็ได้ไปเดิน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 ไปอีกซิมันมีมันมีไหมเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้
ได้ยันดอกบัวดูดิ
อ่าเดี๋ยวค่อยมาเอานะ
ว้าวทำไมมันเป็นอย่างนี้
<laughs> เอา มีไหม
มันหนักหนักช่วง
นู่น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 มีเหมือนเหมือนมีอยู่
ตรงไหนนี่เหรอ
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะอ่ะยกขึ้นสูง นั่นไง
เฮ้ยป้า
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวค่อยมาเอา
ป้าช่ มันจะหลุดแล้วอ่ะ
เอาเอาเลยอย่างนั้นน่ะเอาเอาเลย <laughs> ดึงเลย โอ้ยมันยังเป็นๆอยู่นั่นน่ะ
ระวังมือด้วยนะ
ปล่อยไว้ก่อนก็ได้มั้งมันไม่หลุดหรอก
นี่ไงออกแล้ว
อ่าเอาตามๆเอาลงตามๆ
ได้แล้ว
อ่ายกขึ้นอีก
ยังยัง
เอา เอาไปอีก อีกไปให้สุดเลย สูง
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย
ดูนั่นมีไหมข้างล่าง
ไม่มีไม่มี
อ่าไม่มีก็ไปเอาตัวนั้นเลยทีนี้
มีแค่สองตัว
เออนั่นแหละ
ปลาช่อนมุด
โชนอยู่ เดี๋ยวไปตัดหญ้ากับไอ้เปิ้ลถ่ายเลยนะ ต้องปลด
ไอช่อนหนูมันหายไปไหน วะนี่ไง
ไปแล้ว
ปลาหัวแตก
เซ็งแล้วค่ะ น้องได้หรือยังครับ
ตัวอะไรไปเกาะเกาะขาไม่รู้อ่ะ
ตะข่ายอะติ
ไม่ใช่ตะข่ายอ่ะมันเป็นตัวเส้นๆน่ะ เอาดับ
ดูปลายังแกะไม่ได้อยู่
ไม่ใช่ ปลามันกินเชือกเข้าไปอ่ะ ได้แล้ว
โชว์หน่อยครับ โชว์หน่อยครับ โอ้ อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นทีเนี้ย ไม่ต้องเอาน้ำครับ
ไม่นี่ไงน้ำนิดนึงมันจะได้แบบ ยังอยู่ในน้ำได้ไง
อ๋อแม่นึกว่าพี่ปายนะ
แม่ แม่ว่าอยู่มันจะลงน้ำปะ
ไม่น่านะ
แม่ แม่
ไม่ลงหรอก
ยังใช้หมดแค่เนี่ย ไปลงมาด้วยกันไหม
เดี๋ยว ตัดหญ้า